สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของคิงคองนะฮะกับรายการวิถีคิงคอง คิงคองจะพาไปไหนคิงคองอยู่ที่นี่แล้วนะฮะที่ไอคอนสยามนะฮะเพราะว่าวันนี้เขามีการประกวดนะฮะ เอ็ม ยู ที นะฮะ สองพันยี่สิบ งงใช่ไหม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะแต่ว่ามาวันนี้คือก็คือมาในรอบของ prelim นะฮะแต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมากับ นางงามรุ่นพี่ซึ่งตอนนี้ น่าจะไปขี้ น่าจะไปขี้เยี่ยวอยู่นะฮะเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนางงามรุ่นพี่จะมาแล้วนะฮะเพราะว่าด้วยอายุนานามนะเข้าใจกับว่ารุ่นพี่ใช่ไหมเออกระเพาะฉี่ไส้เสื่อมกระเพาะฉี่ไม่ดีแล้ววันนี้ไม่ได้พกแพมเพิร์สผู้ใหญ่มาให้ฉี่ด้วยนะเออก็เดี๋ยวรอนางงามรุ่นพี่มาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนะนำให้เสร็จเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนนะว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างนะฮะโดยรอบวันนี้ฉันบอกเลยว่าไอคอนสยามเต็มไปด้วยกระเทย <laughs> การแต่งตัววันนี้แต่งตัวธรรมดาเรียบๆปกตินะคะชุดนี้รองเท้านะคะ ฝากด้วยนี่นะคะเพชรสวอรอฟสกี้นะคะจากสำเพ็งนะคะขอบคุณมากนะคะนี่แล้วชุดก็ตัดแต่งง่ายๆนะคะขอบคุณนะคะผ้านะคะจากร้านวันทองสองใจพหุรัตน์นะคะขอบคุณมากค่ะนี่ตัดมาแล้วดูดีมากนะคะส่วนมงนี่ไม่ได้เมานะคะยืมพี่ปุ๋ยมาค่ะปุ๋ยข้างบ้านน่ะที่เป็นคนเหนือที่นางทำเสื้อผ้าหมาขายอยู่อ่ะเออใช่ก็ยืมมานางมีมงอย่างเงี้ยส่วนหน้าไม่แต่งเป็นหน้าธรรมชาตินะคะสวยงามไปไหนคนทักว่าเป็นตุ่น
ตุ่นปักเป็ด
โอ้ยทำไมแย่งเล่นน่ะอันนี้เสียงใครไม่ใช่พี่บอยแต่งตัววันนี้เหมือนมากเหมือนสู่ขวัญมาก <laughs> สู่ขวัญ <laughs> สู่ขวัญอะไรรู้ปะสู่
ขวัญได้คนมา
ขวัญเอ้ยขวัญบานเรียกขวัญกลับมาเวลาเกิดอุบัติเหตุคนเหนือน่ะเขาจะให้สู่ขวัญนะตอนนี้ปัญหาคือนางงามรุ่นพี่อยู่ไหนไม่รู้นะฮะ แต่สิ่งที่มาแน่ๆวันหนึ่งสิ่งนี้ที่ต้องทำแฟนนางงามเยอะมากข้างบนเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับเขานะและอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะมีคำถามเด็ดๆสามสี่วิอ้าว
เสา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 อะไรเขาก็เอามงกุฎมาประดับเสา แล้วตรงนี้เนี่ยนะมันก็จะเป็นโมเสกที่ระยิบระยับอย่างเงี้ยเหมือนกับกำแพงพระอุโบสถนะ
ไม่ใช่สาว อ่ะ
ด้านบนเนี่ยนะ เอาไว้ที่ประเพณีภาคใต้เขาเรียกชิงเปรตนะ ก็จะเอาขนมขนมเจาะหูขนมลาอันนี้รู้ใช่ไหมเคยไปชิงกับเขาสิ
ขนมลา เคยไปชิงกับเขา
เดี๋ยวอาค่ะอาใจเย็นๆก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้แนะนำก่อนอันนี้คือนางงามรุ่นพี่นะคะที่ที่แบบว่าแขกจะมาดูนางงามด้วยวันนี้ก็แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ตอนนั้นนะคะพี่ป๊อปเองนะคะ แล้วก็แบบอยากจะมาเอ่อให้กำลังใจน้องๆนะคะ แล้วก็รวมถึงแบบดีใจที่ตอนนี้ Miss Universe ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่จักรวาลนะคะที่ได้มาชมกัน เรายังมีเอ่อสิ่งมีชีวิตจากภพภูมิอื่นนะคะ ที่จะมาร่วมเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจอาจจะเป็นแบบอสุรกายนะคะ
ค่ะ เอาเอาพูดใส่ไมค์หน่อยค่ะไม่ได้ยินค่ะนิดหนึ่งนะคะค่ะอันนี้นิดหนึ่งค่ะอันนี้นี่
ค่ะ โอเคค่ะจ้ะจะยิน ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นไงอาชุดหนูวันนี้
บอกได้เลยว่ารองเท้าเบอร์ สี่สิบแปด เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่ผู้หญิงไม่มีเบอร์นี้เลยค่ะ
ค่ะ
มนุษย์ก็ไม่มีเบอร์นี้ มือเท่าใบตาลนะคะ เคยเงยขึ้นเงยตรงแล้วนะคะ
ไม่ใช่เปรตอาใส่เพื่อความสูงชะลูดไงอาจะได้มีความรู้สึก
สง่านี้วันนี้เราไม่ได้ขึ้นเปเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ขึ้นค่ะแต่แต่งมาเพื่อความชอบส่วนตัวค่ะอา
เจอยู่ข้างล่าง จริงๆเราทุ่มเทเต็มที่เพื่อแบบส่งกำลังใจไปให้นางงามว่าพวกหนูไม่ได้แต่งตัวเหนื่อยอยู่คนเดียว
ใช่
อีนี่ก็แต่งตัวเหนื่อยเหมือนกัน
พี่ก็แต่งแต่งตัวหนักพอๆกันหนูนะคะ
ดูดูคนอื่น ดูคนอื่นแต่งตัว แต่ก็
ไม่มีใครนัดหนูเลยอ่ะ
ไม่แต่แฟนกองแฟนนางงามกองเชียร์นางงามเขาก็แต่งกันอย่างนี้แหละเขาก็แต่งกันอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละไปดูกัน
ใช่ อาไปดูกันไหมมีคนแต่งตัวเด็ดๆหลายคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
มาไปหาแฟนนางงาม
เดี๋ยวเราจะไปดูแฟนนางงาม แล้ววันนี้นะเราจะมีคำถามให้ก็คือ keyword ต่างๆ ให้กับแฟนนางงามด้วยว่า เพราะว่าอะไรรู้ปะอีแฟนนางงามน่ะเก่งนักเก่งหนาการเวลาตอบคนนู้นตอบดีคนนี้ตอบไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองดูว่าไอ้ที่ว่าตอบเก่งๆตอบแน่ๆเนี่ยเจอ keyword ไปเนี่ยสามสิบวินาทีเนี่ยพวกเธอจะตอบกันได้ไหมนะซึ่ง keyword ของเราก็ง่ายๆนะไม่มีอะไรเยอะก็แค่ปลาบู ปลาหมอปลาช่อนเออง่ายๆเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูว่าแฟนนางงาม ใช่นางจะตอบกันได้หรือเปล่าไป มิเรียมเป็น
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ มิเรียมมาไม่ได้แบบตกใจ ตกใจ
เช่นกันค่ะแบบว้าว
เออโอ้ยแต่ชุดสวยมากเลย
ว้าว เหมือนเหมือนในการ์ตูนอ่ะ ตอนแบบมีแบบวิงวิงในตาคือว้าว
ใช่ไหมสวยใช่ไหมเป็นยังไงมิเรียมวันนี้ก็มาดูรุ่นน้อง
สวย ใช่ค่ะมาเชียร์รุ่นน้องอะค่ะ
ใช่ปะให้กำลังใจทุกคนไหมเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่อ่ะ หลังจากคืนนี้อาจจะมีนะแต่ว่าเออรอดูรอดู
อ่า อ่าโอเค
ตอนนี้ตอนนี้เชียร์ทุกคนค่ะ
นะฮะมิเรียมนี่ไงปีที่แล้วเราก็เชียร์แทบตายเนาะแต่ว่า happy ไหมรู้สึกไงกับการประกวดนางงามมั่ง
มันไม่เหมือนที่เราคิดเลยนะ เอาจริงๆแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อืม
ๆเป็นแบบรู้สึกว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมา
อืม
ก็พัฒนาตัวเองมากเลยอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็น
อืม
challenge ที่เราไม่ชินไม่คุ้นเลยก็แบบ
อ่า
เออมันสนุกนะสนุกจริง
ค่ะ
มันต้องมีอะไรใหม่
ใช่ไหม
ๆ ตลอดเลยจริง
ตัวนี่ฉันบอกเลยนะปีที่แล้วนะถ้าฉันไปนะมิเรียมไม่ติด top อะไรเลยนะเออเพราะฉันเนี่ยนะเพราะฉันคือ top ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เออขอบคุณมิเรียมมากนะ you thank you มากเดี๋ยวเจอกันข้างในฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่ะอันนี้อีกหนึ่งคนนะคะสวัสดีเฟิร์สวางเป็นยังไงโอ๊ย
สวัสดีค่ะเฟิร์สหวัง
เงาเงาลงนี่เธอตัวเท่าฉันเลยอ่ะเฟิร์ส
อุ้ยคือผู้หญิงตัวเล็กถูกไหม
ฮะ
ถูกตัวเล็ก
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเป็นไงมาดูรุ่นน้องปีนี้เฟิร์ส
ตัวเล็กๆแบ๊วๆค่ะ หุยรุ่นน้องปีนี้เมื่อกี้แอบได้ดูตอนซ้อมแล้ว รู้สึกว่าแบบทุกคนพร้อมมาก
อืม
ไม่มีอะไรต้องปรับไม่มีอะไรต้องต้องอะไรเลย เพราะรู้สึกว่าน้องเป็น ตัวของน้องเองใช่ค่ะ
เออ นะเฟิร์สมาทั้งทีเรามี keyword จะให้น้องๆเขามีละ เราจะมี keyword ให้เฟิร์สนะ ตอบภายใน สามสิบวิ run คำค่ะ แตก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 ตึ้งตำแตง
ตำแตง
สามสิบวิค่ะ
ตำแตงนะคะก็เท่าที่เฟิร์สรู้จักเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสัญชาติของส้มตำตำแตงก็จะใส่ปลาร้า
เออ
ก็จะนัวนะคะ ก็จะแซ่บถ้าเกิดว่าเฟิร์สเมารถเมาเครื่องก็จะเลือกตำแตงนะคะ เป็น ยาแก้เมานั่นเอง
อ๋อโอเคนะคะ เอ้ยอ่ะคำตอบอย่างนี้ได้ไหม ได้ โอ้ยขอบคุณอยู่มากนะเฟิร์สขอบคุณมากนะ นี่เดี๋ยวเราไปหาพวกแบบแฟนนางงนางงามก่อน เดี๋ยวจะถามให้หมดเลยที่แบบมันมากอะนี่คนนี้เลย สวัสดีค่ะ มาเชียร์ใครหนูลูก
มาเชียร์พี่รัศมีแขได้ไหมคะ
เชียร์กูทำไมกูไม่ได้ประกวด กูไม่มีสิทธิ์แม้จะเดิน กูได้แต่นั่งข้างๆ ถ้าเปรียบตัวเองเป็น วันนี้เขามีธีมนางในวรรณคดี หนูคือตัวอะไรลูก
อ่า เป็นกินรีก็แล้วกันค่ะ เป็นแบบสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดค่ะ
กินรีสายยูนิคอร์นนะคะ คือไปมีคือคุณแม่ไปกินรีไปมีเพศสัมพันธ์กับยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นกินรีคอร์นนะคะ เชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ค่ะ วันนี้มาเชียร์น้องอายค่ะ เบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ
อายแล้วมาประกวดทำไม
ใช่ค่ะ
เราเห็นใช่ไหมนางงามเนี่ยเขาจะตอบ keyword กัน เพราะฉะนั้นเราจะมี keyword นะ ให้หนูตอบนะลูก keyword นะคะ หนูมีเวลา สามสิบวิ run keyword ค่ะส้วมเต็ม
ค่ะ ถ้าส้วมเต็มนะคะ เราไม่สามารถเข้าได้ แต่เราสามารถเข้าอีกห้องหนึ่งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตายละ ไปประกวดเองเถอะโอ้พูดขนาดนี้โอ้อะฝากให้คนที่เชียร์น้องอายหน่อย
ค่ะ ยังไงก็ให้ส่งกำลังใจกับน้องอายด้วยนะคะ กับอีก สาวงามผู้เข้าประกวดทั้งหมดด้วยนะคะ ไม่ว่าใครจะได้ก็จะเชียร์ถึงมงที่สามค่ะ
ค่ะ และครั้งสุดท้ายฝากถึงคนที่บอกอายว่าอายมาแล้วอายแล้วมาประกวดทำไมหน่อย
ถ้าอายแล้วมาประกวดทำไมเพราะอายสวยจริงค่ะ
เอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โอ้ตายละพี่จะไงนะพี่จะสู้เป็นยังไงคะมาเชียร์รุ่นน้องปีนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากทุกคนสวยแซ่บกว่ารุ่นพี่ปีนี้ไปแล้วค่ะน้องๆ
เออ
แซงหน้าไปแล้ว
ใช่ตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นเหมือนแบบเราคิดถึงบรรยากาศปีที่แล้วที่เราเราเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยทุกคนตื่นเต้นหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ คือเมื่อกี้แอบไปดูละคือข้างหลังวุ่นวายมากเลยค่ะ ทุกคนนะตั้งใจแบบเตรียมโชว์สำหรับวันนี้มากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมนะคะส่วนคนนี้ค่ะ안녕하세요 사랑해 I love you ยังไงคะ
โอ้ข้างข้างหลังเนี่ยวิบวับมากเลยค่ะข้างหลังนี่แบบอลังการทุกคนเลยค่ะ
ใช่ไหม
แบบ oh my god แบบปีนี้เขามีเขามีชุดประจำชาติเนาะใช่แล้วปีเรายังไม่มีแต่ปีนี้โอ้ชุดประจำชาติบางชุดแบบสูงมากเลยอ่ะ
อ๋อ โอเค ได้ แต่รู้ใช่ไหมว่าเขาประกวดปีนี้เขามี keyword สามสิบวิอ่ะ เดี๋ยวพี่จะมี keyword ให้ทุกคนนะสามสิบวิ เพราะฉะนั้นเริ่มที่คนแรกเลย keyword แรกตึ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 ก ตืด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 ยำหอยแครง
ยำหอยแครง มิย่านะคะ เคยกินยำหอยแครงแถวเอิ่มเลียบด่วนค่ะ มิย่าว่ายำหอยแครงเอิ่มมันบ่งบอกถึงเอิ่ม <laughs> แป๊บนึงนะคะ
หมดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะตึ๊ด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 มะระ
มะระนะคะเป็นชื่อของผลไม้ชนิดนึงค่ะ ซึ่งฟ้าเนี่ยรู้สึกว่ามีความขมนะคะแต่เหมือนกับผู้หญิงเราค่ะมีความขมแต่ว่าความขมของเราเนี่ยทำให้เราแซ่บนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ค่ะ
อุ้ยไม่ธรรมดา คนนี้สวยมากต้องแบบว่าถามเบาๆซอฟๆพอตึ๊ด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 ขนงู
ขนงูอ่าเอาตรงๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ แต่ในความคิดฝันฝันคิดว่าสัตว์ทุกชนิดนะคะ ต้องมีขนเพื่อที่จะปกป้องเราเนี่ยจากแบบฝุ่นหรือว่าสิ่งต่างๆมลภาวะก็คิดว่าขนของงูเนี่ยน่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างสำหรับงูนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆนะ ฉันฉันมาถามเลยว่าฉันโดนด่าตอนนี้ keyword สุดท้ายกับคนนี้ ตึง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  ใบยะนาง
ปยะนางเหรอคะปยะนางนะคะ เอาจริง ๆนะคะ ก็เหมือนฝันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าปยะนางมันแปลว่าอะไรแต่สำหรับสำหรับเน่นะคะเน่คิดว่ามันน่าจะเป็นคำที่เอาไว้ใช้แบบบูชายัญอะไรหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาเลิศ
ปยะนางแปลว่าอะไร
ใบสรุปใบยะนาง ใบยะนางคือสมุนไพรชนิดหนึ่งเอาไว้ทำแกงและใส่หน่อไม้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เอ๊ะหนูนี่ทำไมเลื่อมทั้งตัวเลยล่ะ
ไม่ก็ว่าเป็นลุคนานๆแต่งตัวมาที แต่พี่บุโกะสวยมากเลยนะคะ วันนี้มาจะธีมสีฟ้า
แต่หนูแต่งเต็มมากไม่ปรึกษาพี่เลยอ่ะ
เอาจริงๆนะ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะถามหน่อย นางงามรู้ใช่ไหมเขามี keyword
เขามี keyword
keyword เรามี keyword พี่บุโกะตอบ สามสิบ นาที
ตามที่พี่กูไม่ต้องดูประกวดแล้ว
สามสิบ วินาที keyword มา ตึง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  keyword ค่ะ บวยรัศมีแข
บัวรัศมีแขนะคะ เป็นบวยที่ค่อนข้างที่จะอร่อยแล้วก็รสชาติดี แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นบุโกะอยากจะให้รับประทานลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกมากกว่า เพราะมีคุณประโยชน์มากกว่าดีกว่าเปรี้ยวอย่างเดียวแล้วก็แค่แก้เวียนหัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณประโยชน์ของเขาไม่ใช่เปรี้ยวอย่างเดียวและแก้เวียนหัวนะคะ
คือ
ทำให้ถ่ายท้อง
เดี๋ยวก่อนค่ะ
บวยแล้วอร่อย
ค่ะ ลูกชิ้นมันดูก็อร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก เมื่อวานเพิ่งไปหาหมอค่ะ หมอบอกอาหารเป็นพิษ
ไม่ไม่หนูไปหาหมอไม่ใช่เพราะลูกชิ้นมันดู
เพราะอะไรคะ
โดนปลาแก้วค่ะ โดนปลาแก้ว ใช่
นางงามเขาได้ keyword สามสิบ วิ นางงามเขาได้ keyword สามสิบ วิแล้วเรารู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาถาม keyword สามสิบ วิ
เอามงกุฎหรือเอาตอแหลคะ
คะแล้วแต่พี่แอนนาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น keyword มาค่ะ
พร้อมค่ะ
หำหมา
มนุษย์เรามักจะมองข้ามหำหมาหำหมาหรือฮอทดอกเป็นสิ่งที่ชาวอเมริกันชื่นชอบและชื่นชม ดิฉันยังมองว่าหำหมาคือสิ่งที่มีประโยชน์แม้ในยามที่ผัวทิ้งหรือเราเหงาหำหมาหรือฮอทดอกคือสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ
โบกลงแล้ว
ได้มาได้มาได้มา
ฮะ
พี่วันสามสิบวินะ
ได้ ได้ สวัสดีค่ะ แต่งตัวสวยมากโทษนะคะ อันนี้เขาเดินรอบชุดอะไรนะชุดวรรณคดีแล้วเหรอถ้าเปรียบเราในชุดวรรณคดีวันนี้เราคือตัวอะไร
อ่าปีนี้น้องมาคอนเซปต์แรดณสยามค่ะ คือนางนางแรดณสยามยังไม่มีในวรรณคดีนะคะทุ่งเพิ่งถูกบรรจุปีนี้เองค่ะ
และ
ก็คือตัวเองนี่แหละ
อ๋อ ใช้ความคิดหรือตัวตนคะในการดีไซน์ชุดนี้
นิสัยของตัวเองเลยค่ะ
อ๋อใช่ไหม
<laughs> นิสัยล้วน
เพราะอย่างนั้นเรามี keyword ให้รู้ใช่ไหมนางงามเขามี keyword ให้สามสิบวิพี่มี keyword สามสิบวินะคะที่จะถามนะคะ ตึ๊ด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 สีลมซอยสอง
สีลมซอยสองนะคะ คือระฆังไม่ดีไม่ตีก็ดังค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าระฆังดีล่ะ
ระฆังดี ไม่ตีก็ดังเหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าระฆังมันไม่ดีล่ะ
ไม่ตีก็ดังค่ะ
สรุปตีหรือไม่ตีมันต้องดัง
ก็คือตีก็ได้ไม่ตีก็ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้กูก็จะตีนะไม่ได้ตีระฆังด้วยนะ
ตีใคร
ตีมึงไงแหละเออขอบคุณนะคะ อ่ะมาเจออีกหนึ่งคน
ปาทิตาปาทิตาปาทิตา
โทษนะคะ
ทิตาปาทิตา
โท โทษนะคะปฏิตาขนาดนี้พรรคไหนคะ
คะ อะไร <laughs> ไม่ได้ประกวดอ่าลงเลือกตั้งค่ะแต่ว่าประกวดนางงามก็คืออ่านี่คือลูกสาวก็หลายคนก็ชมว่าอ่าลูกสาวสวยก็ต้องบอกเขาว่าสวยเหมือนแม่เขาค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
คลอดเองไหมคะ
อาเบ่งออกมาจ้ะ
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าไม่ได้จากช่องคลอดอืมมาจากอ่าอืมรูทเวล
อ๋อโอเค อ๋อโอเคเรื่องคลอดไม่เท่าไหร่พ่อคนไหนคะ
อ่ายอมรับว่าจะไม่ได้จริงๆนะคะแต่ว่ารักทุกคนค่ะ
เออ อ่าโอเคอ่ะอย่างที่ทราบกันก็ลูกสาวพี่อ๋องก็มาประกวดครั้งนี้แล้วพี่อ๋องก็รู้ใช่ไหมการประกวดเขามี
ใช่
keyword
ทำไมมี
เขามี keyword นะเพราะฉะนั้นพี่อ๋องต้องมาลองภูมิพี่อ๋องดู
ได้
keyword ตอบภายในสามสิบวิตึ๊ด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 
หยุดค่ะ
รวยใหญ่
บอกเลยนะคะ รวยใหญ่ เป็นคำวิเศษค่ะ เป็นคำที่บ่งบอกถึงความรวยและความใหญ่ซึ่งทุกคนจะชอบความใหญ่และความรวยและตรงนี้เราต้องบอกนะคะใหญ่และรวยเอารวยและใหญ่เอาละใหญ่และรวยเอารวยและใหญ่ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ตอบดีมาก
พูดเลยนะคะคำตอบนี้ต้องใช้คำว่าเฮ้ยเฮ้ยดุ้งค่ะ
<laughs> อ่ะฝากอะไรถึงคนที่เชียร์นางงามและเชียร์น้องแพรวหน่อยพี่อ๋อง
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวงการนางงาม
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จเลยฝากเชียร์ลูกแพรวด้วยนะครับแล้วก็สาวงามท่านอื่นๆด้วยเอาจริงปีนี้ต้องนะ
อ่ะแล้วถ้าเชียร์สามงามท่านอื่นจะให้เชียร์แพรวทำไม
ก็ต้องมีน้ำใจ
หรอ
ต้องมีน้ำใจในการเชียร์คนอื่นแล้วก็ต้องเชียร์
ไม่แต่ถ้าเราอยากก็คือเราเชียร์แพรวแล้วเราไม่อยากเชียร์คนอื่นนะ
ไม่เป็นไร ก็เชียร์ยี่สิบเก้าคนด้วยแต่เชียร์แพรวเยอะที่สุด
<laughs> โอ๊ยยอมเลย
อ่ะกูพูดเลยนะอ่ะกูเหนื่อยแหละเออ
<laughs> ขอบคุณพี่อ๋องขอบคุณมาก บรรยากาศข้างในตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นไปว่าคนเล่นแต่มือถือนะคะทางทั้งที่นะคะ
ไม่ใช่สิเรา เราเราไม่พูดถึงเขาสิ
อะไรนะ ก็คือเวทีอะยิ่งใหญ่ทุกอย่างยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้เราก็ตื่นเต้นแล้วก็เดี๋ยวรอว่าแบบเฮ้ยนางงามจะเริ่มเมื่อไหร่จะออกมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่มากข้างใน exclusive มาก
Exclusive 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 โจเดี๋ยวรอดูกันเนาะ
เสร็จไปเรียบร้อยนะกับการประกวด Pre- เอ่อ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ รอบ prelim นะก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีเรียบร้อยนะฮะทางเอ่อทางเราก็มีสนุกความสุข happy นะฮะขอบคุณนะฮะสำหรับมงกุฎนะคะไม่ใช่ของโมวาดค่ะแต่รอยหยักที่หัวนี่มาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ฮะ ชอบซีนไหนที่สุดนะจริงๆแขชอบตอนซีนเปิด Amazing มากขนาดแบบว่า เรามีความรู้สึกเราไม่ได้อยู่เมืองไทยนะ เราเห็นเรายังมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ปะ ประเทศไทยสวยมาก วัฒนธรรมไทยสวยมาก แต่แอบเคืองใจอยู่นิดนึง นางลำหับทำไมไม่ใช่แข แค่นั้นเองเนี่ยแหละสิ่งที่ขาดใจ คือถ้าเป็นนางลำหับ ถ้าให้แขเดินขึ้นไปตรงนั้น <laughs> อะไร อะไร หรอโอ้แต่ว่าจริงๆแล้วแบบคือสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วก็มีแบบว่าเอาจริงอาจจะร้องไห้ตั้งแต่เปิดแล้วเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยรู้ความรู้สึกตื้นตันนะ ก็เอาจริงๆแล้วนะก็อยากให้ทุกคนฝากด้วยนะกับ Beauty Competition อะไรแบบนี้ อย่ามองว่าเป็นการประกวดสาวงามแบบว่าเรื่องไร้สาระจริงแต่จริงๆอ่ะเราสามารถมองหาประโยชน์ได้ในนี้ด้วยเพราะน้องก็เก่งกันทุกคน ยังไงก็ฝากด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีรอบ final ใครจะได้มงนะ ไม่ว่าใครจะมงนะคนคนนั้นถือสาสวมสายสะพายประเทศไทยปุ๊บ เราเชียร์ไทยแลนด์ทันทีนะ ส่วนวันนี้ไปก่อนละ ฉันจะไปหาออมฮิวเอ้ยไม่ใช่ ฉันจะไปกินข้าว เอ้ยไม่ใช่ ฉันจะไปหาเอ้ยไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค bye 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 อ๋อพี่บุ๊กเองเหรอ โอ้ยโทษโทษบรรยากาศข้างในยิ่งใหญ่
เพิ่งอ่านข่าววันนี้เองค่ะรู้จักค่ะ อ่านข่าวน้องเอ่อน้องแขค่ะ
เออขอบ
ถ่ายรูปกับสะพานบ้างอะไรบ้างอะไร